อานิสงส์ของการหลีกเร้น นะ พระศาสดาตรัส เรื่องอานิสงส์ของการหลีกเร้นนะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความหลีกเร้น เป็นผู้ประกอบซึ่งความสงบจิตของตนในภายใน มีฌานอันไม่เสื่อมประกอบด้วยวิปัสสนาพอกพูนสุญญาคารอยู่เถิด พระศาสดาก็ให้เป็นผู้ยินดีในความหลีกเร้น นะ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายมีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความหลีกเร้นเป็นผู้ประกอบซึ่งความสงบจิตของตนในภายใน มีฌานอันไม่เสื่อม ประกอบด้วยวิปัสสนาพอกพูนสุญญาคารอยู่พึงหวังผลได้สองอย่างคืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี นะ ก็เป็นพระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของการหลีกเร้นนะ ในสิ่งที่เกี่ยวกันเกี่ยวกับความหลีกเร้นนะ ก็มีเรื่องของ ความวิเวกปวิเวกต่างๆนะ ในพระสูตรที่เกี่ยวกัน นะ พระองค์บอกว่าภิกขุ ไม่มีการละคนด้วย ดีไม่ยินดีใน หมู่ไม่ตามประกอบซึ่งความยินดีในการละคนด้วยหมู่ ไม่มีคณะเป็นที่มายินดีไม่ยินดีในคณะไม่ตามประกอบซึ่งความยินดีในคณะแล้วจะเป็นผู้ผู้เดียวยินดียิ่งในปวิเวก ดังนี้นั้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อมีการหลีกเร้นเนี่ยเราก็จะได้ความวิเวกนะได้ปวิเวก เมื่อเป็นผู้เดียวยินดียิ่งในปวิเวกอยู่จักถือเอาซึ่งนิมิตสำหรับจิตได้ดังนี้นั้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อถือเอาซึ่งนิมิตสำหรับจิต ได้อยู่จักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ดังนี้ นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้วจักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้ ดังนี้นั้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ครั้นทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์แล้วจักละสังโยชน์ทั้งหลายได้ ดังนี้นั้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นละสังโยชน์ทั้งหลายได้แล้วจักทำให้แจ้งซึ่งนิพพานได้ดังนี้นั้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ดังนี้ นี่ก็เป็น ลำดับของ การได้มาซึ่งข้อธรรมต่างๆนะซึ่งมี เริ่มมาจากการที่เรา รู้จักหลีกเร้นนะ แต่การหลีกเร้นเนี่ยมันก็ มีความละเอียด หลายอย่างบางที เราหลีกออกจากหมู่ ด้วยกายแต่ใจยังไม่หลีกนะ บางคนไม่ได้หลีกด้วยกายแต่ใจหลีก นะ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของใจ นะพระศาสดาให้หลีกออกทางใจ การหลีกออกทางใจก็คือการสร้างอารมณ์อันเดียวให้เกิดขึ้น และเราก็คอยละนันทิละความเพลินอยู่เรื่อยๆนี่เป็นการหลีกออกทางใจละ นะ เกี่ยวกับความหลีกเร้นหรือความปวิเวกพระองค์ก็ตรัสไว้หลาย อย่างนะ ตัวพระองค์เองเนี่ยตถาคต เป็นผู้มีปวิเวกเป็นที่มายินดียินดีแล้วในปวิเวก บอกภิกขุทั้งหลายวิเวกวิตกนั่นแหละ ย่อมรบเร้าเรียกร้องตถาคตผู้มีปวิเวกเป็นที่มายินดียินดีในปวิเวกเป็นอย่างมาก เป็น สิ่งนั้นเราละได้แล้วดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอก็จงเป็นผู้ เบียดเบียนเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนอยู่เถิด นะ เมื่อเธอทั้งหลายเป็นผู้มีความไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดียินดีในความไม่เบียดเบียนอยู่เนกขัมมะวิตก นั่นแหละ จะรบเร้าเรียกร้องเธอทั้งหลายเป็นอย่างมากว่า ด้วยพฤติกรรมนี้เราทั้งหลายย่อมไม่ทำสัตว์ใดๆให้ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ยังหวั่นไหวอยู่หรือเป็นสัตว์ที่มั่นคงแล้ว ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้มีปวิเวกเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในปวิเวกอยู่เถิด เมื่อเธอทั้งหลายเป็นผู้มีปวิเวกเป็นที่มายินดียินดีในปวิเวกอยู่ วิเวกวิตกนั่นแหละจะรบเร้าเรียกร้องเธอทั้งหลายเป็นอย่างมากว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเรายังละไม่ได้อะไร เราจะละอะไรดังนี้ นะ นี่ก็เป็นพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของ ความหลีกเร้นความวิเวกนะซึ่งจริงๆก็จะมีอีกเยอะอย่างนี้ที่เรา เสิร์ช เข้าไปก็จะเจอพระสูตร ที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิเวกหรือการหลีกเร้นเนี่ยมากมายนะ นี่ก็จะยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลา เรา ปฏิบัติเราภาวนาเนี่ยเราก็ พยายามให้ได้ความวิเวกอย่าง น้อยถ้า ทางกายไม่ได้ก็ให้เรามาได้ความวิเวกทางใจ นะ เพราะว่าเราทุกคนอยู่ในสถานะที่ต่างกันนะ ความวิเวกทางกายเราก็ ทำตามการตามโอกาสนะถ้าเรามีโอกาส ที่สะดวกเหมาะสมนะ เราก็สร้างความวิเวกทางกาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพยายามให้ใจเนี่ยได้ความวิเวกนั่นคือเราต้องหมั่นสร้างอารมณ์อันเดียวอยู่เรื่อยๆ นะ หมั่นสร้างอารมณ์อันเดียว ไม่ให้ จิตมโนวิญญาณนั้นมันไปมีที่ตั้ง ในหลายๆที่ ซึ่งนั่นมันคืออนุสัย มันคือ นิสัยที่เราคุ้นเคยมาแต่อดีต คุ้นเคยมาจากอวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก นะ แต่เรากำลัง สร้างนิสัยใหม่ เพื่อให้ไม่เกิดความคุ้นเคย กับการแสวงหาภพ เพลิดเพลินในภพ ภพก็คือที่ตั้งวิญญาณหรือคืออารมณ์นั่นเอง ดังนั้นเราจึงพยายามที่จะสร้างอารมณ์อันเดียวหรือเรียกอีกอย่างว่าการ สังวรสำรวมอินทรีย์นั่นเอง ซึ่งพระองค์จัดว่านี้คือความไม่ประมาทการเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วนะ อากาศร้อนมาหลายวัน นะ ก็ เปลี่ยนเป็นความเย็นบ้างนะ นี่ฝนไม่ตกที่นี่มา นานพอสมควรเลยนะ เพิ่งเริ่มมาตกนี่ ไปหลีกเร้นไปวิเวกมาก็ พาหมู่คณะได้ไปเปลี่ยน สถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ตอนขาไปก็ เจอ พายุลูกเห็บอยู่นะ ก่อนจะถึงที่พักนะ ฝนตกมา แรงแล้วก็มีลูกเห็บมาด้วยนะ ก็ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ รถแต่ละคันก็เลย หาที่จอดกัน เพราะว่าถ้ายิ่งวิ่งเร็วยิ่งปะทะกับ ลูกเห็บแรง ขนาดวิ่งช้าๆนี่ยังแบบ เสียงดังมากเหมือนกระจกจะแตกนะ แต่ก็ เหตุปัจจัยดีแป๊บเดียวก็เจอปั๊มข้างหน้าก็ แต่ปรากฏว่าเข้าไปก็รถแต่ละคันก็ลุมกันเข้าไปหาที่หลบอยู่ในนั้นแน่นเอียดไปหมดเลยนะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปหาที่หลบบ้างนะ ก็ยังหลบได้ ก็ จอดอยู่ที่นั่น รอลูกเห็บซาอยู่พักใหญ่ น่าจะเป็น10 นาทีอะนะฝนตก ฝนก็แรงมาพร้อมกับลูกเห็บนะ ถ้าใครไม่เคยเจอ นะถ้ามีโอกาสลองไปเจอนะ <laughs> จะรู้สึกว่าเสียงมันดังเหมือนรถจะพังนะ <laughs> นะ คนขว้างเอา ของแข็งขว้างใส่รถนั่นแหละนะ นี่ถ้าขับ มีความเร็วด้วยนะก็มีสิทธิ์กระจกแตกนะ แล้วมันมาเป็นแบบ มันไม่ใช่มาลูกสองลูกมันมาเป็นแบบเม็ดฝนนี่เลย กลาวมาเลยแหละนะ มานึกถึงกิเลสเหมือนกันมันมาทุกอายตนะนะ หกอายตนะนะ มาหมดทุกทาง เราก็ ต้อง รับมือกับมันทุกทางเหมือนกัน หรือเหมือนที่พระศาสดาบอกแม่โคที่ปราศจากหนังหุ้มอ่ะเห็นไหม จะไปอยู่ตรงไหนก็ตามสัตว์มันก็จะจิกกิน ไปยืนอยู่ในอากาศสัตว์ในอากาศก็จะจิกกิน ไปยืนพิง ต้นไม้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ก็จะลงมาจิกกิน ไปลงอยู่ในน้ำสัตว์ที่อยู่ในน้ำก็จะตอดจิกกินนะ จะรู้สึก เจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนอยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเราไม่มีอริยสัจสี่เนี่ยไว้คอยแก้ปัญหาความทุกข์เนี่ย ปุถุชน ผู้นั้นเนี่ยจะมีความทุกข์มากนะ ดังนั้นพวกเราก็ถือว่า โชคดีในชีวิต แล้วก็ในชีวิตเนี่ยก็ไม่เพียงพอนะต้องบอกว่าในสังสารวัฏนี้เลยในตลอด การที่เราเดินทางท่องเที่ยวมา ก็คงไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอ พุทธวจนะหรือคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ได้ง่ายๆนะก็ถือว่าเหตุปัจจัยดี นะ เราก็อย่าให้ ชีวิตอันมีค่าช่วงนี้นะเสียไปหรือสูญเปล่าไป การเวลามันผ่านไปรวดเร็วนะ วันคืนล่วงไปล่วงไป นะเร็วมาก แป๊บเดียวนะ แต่พอไปถึงสถานที่ก็ถือว่าเหตุปัจจัยดีอีก นะ ฝนก็ ไม่ตกให้เหมือนจะมาเมฆก็มารอบเลย ลมแรงมาแต่ก็แค่พลำๆ ถ้าตกมาเนี่ยโอ้โห นะ สงสัยมันจะเละไปหมดนะ อุปกรณ์ข้าวของคงจะเปียก นะเขาก็ยังนะ ช่วยให้ เราได้ นะกางเต็นท์กางอะไรต่ออะไรจัดเตรียมอุปกรณ์อะไรจนเรียบร้อยนะ แล้วก็ตลอด 4-5 วันนี่ก็ไม่เจอฝนมานะ แรงๆอย่างเงี้ยไม่มีแค่พลำๆมานิดหน่อย นะแล้วก็เงียบไปนะ แล้วพวกที่อยู่ในพื้นที่ก็จะบอกว่า ไฟป่าก็เพิ่งดับไปเมื่อไม่นานนะ บอกก่อนคณะ ท่านอาจารย์มานี่ไฟก็ขึ้นมาลามมาถึงตีนเขาแล้ว นะ เกือบจะถึงในพื้นที่ของเรา แต่ก่อนเราไปเนี่ยปรากฏว่ามีพายุลง นะดับไฟให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็งงนะเขาก็บอกโอ้เหตุปัจจัยนะ ดีมากจริงๆแล้วก็ทำให้ฝุ่นต่างๆก็ไม่มีเลยนะ ก็เหมือน ได้ช่วยให้ คณะไป ปฏิบัติภาวนาได้ โดยไม่ยากไม่ลำบาก ก็มีรถเสียบ้างนะ2 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ ตะปูตำยาง แต่ก็ไปเจอก่อนนะ เห็นก่อน นะในปั๊มพอดีนะ ก็ เลยได้ไปจัดแจงจัดการ อีกทีก็ รถไปเสียบนยอดเขาพอดีถึงยอดเขาปุ๊บก็ เสีย น้ำ รั่วแตกกระจายพื้นเต็มนะ ถ้าเสียระหว่างกำลังไต่ขึ้นเขานี่ละ น่าจะยุ่งเพราะว่าเส้นทางแคบสวนไม่ได้นะไปทางเดียวถอยก็ไม่ได้ นะอะไรก็ไม่ได้คงจะ วุ่นหน้าดูนะนี่ไปถึงเสร็จทุกคันจอดเรียบร้อยคันนี้ น้ำเจิ่งนองข้างล่างพื้นพอดีนะ ก็ เลย ติดต่อรถมายกอุ้มลงไปกลับมาที่กรุงเทพ นะ ที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งตอนที่เอารถลงมาเนี่ยจากเขาเนี่ยมันชันมากนะ และถนนมัน ปกคลุมไปด้วย มันเป็นถนนคอนกรีตก็จริงนะ เป็นคอนกรีตที่แคบๆเพราะเป็นทางขึ้นดอย นะ แล้วก็คงจะไม่ค่อยมีรถนะใบไม้มันก็เลยเต็มถนนไปหมด มันก็ เกรงว่ามันจะลื่นนะ รถขับลงมามันจะลื่นนะ เพราะว่ามันซ้อนกันมาสองคันนะเวลารถมันอุ้มกันมารถสไลด์อุ้มอีกคันลงมา แต่ก็ ผ่านมาด้วยดีราบรื่นนะ <laughs> ก็เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวทางทีมทางตัวแทนคณะศิษย์ก็คงจะ ได้ให้ ทีม รีบ ตัดต่อ เพื่อให้พวกเราได้ ชมบรรยากาศกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูสักสองพระสูตรแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ เลิกกันเพราะว่า ฝนตกนะ จะได้ปฏิบัติอิสระกัน พระสูตรนี้ จะตรัสเรื่องของเสี้ยนหนาม10อย่าง นะ ก็มีเรื่องของความวิเวกนะความหลีกเร้นอยู่ด้วยนะ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายเสี้ยนหนาม10อย่างเหล่านี้มีอยู่10อย่างอย่างไรเล่า10อย่างคือ ความยินดีในการละคนด้วยหมู่เป็นเสี้ยนหนามแก่ผู้ยินดีในปวิเวก การตามประกอบในสุภนิมิตเป็นเสี้ยนหนามแก่ผู้ตามประกอบในอสุภนิมิต การดูการละเล่นเนี่ยเป็นเสี้ยนหนามแก่ผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย นะ การเกี่ยวข้องกับมตุคามเป็นเสี้ยนหนามแก่พรหมจรรย์ เสียงเป็นเสี้ยนหนามแก่ปฐมฌาน นะคนที่จะเข้าปฐมฌานเนี่ยเสียงจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นเสี้ยนหนาม วิตกวิจารเป็นเสี้ยนหนามแก่ทุติยฌานเห็นไหมเวลาพระองค์ บอกให้เราวิเวกปุ๊บเพื่อให้ได้ วิตกวิจารแต่วิตกวิจารก็จะเป็นอุปสรรคหรือเสี้ยนหนามต่อไปใน ความสงบในระดับที่สูงขึ้นนะดังนั้นข้อธรรมต่างๆที่เราได้มาเนี่ยได้มาแล้วมันต้อง ละทิ้งไปเรื่อยๆทั้งสิ้นนะ พระองค์บอกว่าปิติเป็นเสี้ยนหนามแก่ตติยฌานปิติที่เราได้ว่าดีๆเนี่ยเป็นสุขที่ไม่ควรกลัว ควรทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยก็ยังเป็นเสี้ยนหนามต่อตติยฌาน นะนี่ในกรณีของสมาธินะ พระองค์บอกว่าอัสสาสะปัสสาสะเป็นเสี้ยนหนามแก่จตุตฌาน ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ย เวลาเราจะได้สมาธิในระดับที่ละเอียดปราณีตขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนหนามและเป็นอุปสรรคละ นะ สัญญาและเวทนาเป็นเสี้ยนหนามแก่สัญญาเวทยิตนิโรธเวลาเราจะเข้าสมาธิในระดับสูงสุดของสมาธิ คือสัญญาเวทิตนิโรธเนี่ย นะตัวสัญญากับเวทนาจะเป็นเสี้ยนหนาม ทั้งที่สัญญาที่ปราณีตก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีในความละเอียดปราณีตในระดับถัดๆขึ้นไป นะ และสุดท้ายเนี่ยพระองค์บอกว่าราคะเป็นเสี้ยนหนามโทสะเป็นเสี้ยนหนาม นะราคะโทสะโมหะเนี่ยเป็นเสี้ยนหนามหมดนะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเธอ จงเป็นผู้ไม่มีเสี้ยนหนามอยู่เถิดนะ พวกเธอจงเป็นผู้หมดเสี้ยนหนามอยู่เถิดภิกขุทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ไม่มีเสี้ยนหนามหมดเสี้ยนหนามแล้วนะ นี่ก็เรื่องของเสี้ยนหนาม10อย่าง อีกอันหนึ่งที่จะให้ดูก็คือ เรื่องของป่าหรือป่าเปลี่ยวเนี่ยนะพระองค์บอกว่าเป็นสิ่งที่ อยู่ได้ยากนะ เหมาะสำหรับบางคนบางท่านนะ ดังนั้นเราก็ เวลาเราไป อยู่ในที่ต่างๆแล้วเราก็ดู ความเหมาะสมกับตัวเราเอง นะ ในความเหมาะสมเนี่ยพระองค์ให้สังเกตอย่างไรสังเกตว่าเราได้สมาธิหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้สมาธิเนี่ยพระองค์บอกว่ามันจะทำให้แย่ลงนะแต่ถ้าเราได้สมาธิแล้วให้ไปนะ มันจะดีขึ้นนะ พระองค์บอกว่า อุบาลีเสนาสนะอันสงัดคือป่าหรือป่าเปลี่ยวอยู่ได้ยากปวิเวกทำได้ยากความอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ยินดีได้ยาก ป่ามักจะนำไปเสียซึ่งใจของภิกขุผู้ไม่ได้สมาธิอยู่ นะกรณีที่ไม่ได้สมาธิ อุบาลีผู้ใดพูดว่าเราไม่ได้สมาธิ เราจักไปอยู่ในเสนาสนะอันสงัดคือป่าหรือป่าเปลี่ยวดังนี้ เขานั้นพึงหวังผลข้อนี้ คือจิตจักจมลงหรือจิตจักปลิวไป อุบาลี เปรียบเหมือนห้วงน้ำใหญ่มีอยู่ ช้างพลายสูง7 รัฐหรือ7 รัฐครึ่ง มาสู่ที่นั้นแล้วคิดว่า เราจะลงสู่ห้วงน้ำนี้ แล้วเล่นน้ำบ้างล้างหูบ้างเล่นน้ำล้างหลังบ้าง แล้วพึงอาบพึงดื่มพึงขึ้นจากห้วงน้ำแล้วหลีกไปตามปรารถนาดังนี้ ช้างนั้นกระทำได้ดังนั้นเพราะเหตุใด อุบาลี เพราะเหตุว่าช้างนั้นตัวใหญ่จึงอาจหยั่งลงในห้วงน้ำลึกได้ ครั้งนั้นกระต่ายหรือแมวป่า มาเห็นช้างนั้นแล้วคิดว่าช้างจะเป็นอะไรที่ไหนมา เราก็จะเป็นอะไรที่ไหนไปดังนั้น เราจะลงสู่ห้วงน้ำนี้ แล้วเล่นน้ำล้างหูบ้างเล่นน้ำล้างหลังบ้าง แล้วพึงอาบพึงดื่มพึงขึ้นจากห้วงน้ำแล้วหลีกไปตามปรารถนาดังนี้ กระต่ายหรือแมวป่านั้น กระโจนลงสู่ห้วงน้ำนั้นโดยไม่พิจารณา ผลที่มันหวังได้คือ จมดิ่งลงไป หรือลอยไปตามกระแสน้ำข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะว่ากระต่ายหรือแมวป่านั้นตัวมันเล็ก จึงไม่อาจหยั่งลงในห้วงน้ำลึกนี้ฉันใด อุบาลี ข้อนี้ก็ฉันนั้น กล่าวคือ ผู้ใดพูดว่าเราไม่ได้สมาธิ เราจักไปอยู่ในเสนาสนะอันสงัด คือป่า หรือป่าเปลี่ยวดังนี้ เขานั้นพึงหวังผลข้อนี้คือ จิตจักจมลงหรือจิตจักปลิวไป อันนี้ก็ ดูตามความ สามารถกำลังของแต่ละคน แต่สิ่งเหล่านี้พัฒนาขึ้นได้นะ ในหลายๆพระสูตรพระองค์ก็ ให้เราพยายาม อยู่ในเสนาสนะป่าเพื่อให้ นะ ได้ความวิเวกได้ความหลีกเร้น ซึ่งจะเป็นเหตุให้นำมาซึ่งการ ฝึกหัดขัดเกลา การได้มาซึ่งสติสัมปชัญญะ ต่างๆจนนำไปสู่เรื่องของสมาธิ นะ ดังนั้นก็ให้เราพิจารณาดูตามเหตุตามปัจจัยที่เหมาะสมที่สมควร นะแก่พวกเราทุกๆคนนะ วันนี้ฝากข้อธรรม ในเรื่องของความหลีกเร้นไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเราก็พยายามนะอยู่กับ ข้อปฏิบัตินะ คือกายคตาสติหรืออานาปานสติกันทุกๆคนนะคอยละนันทิหมั่นละนันทินี่เป็นข้อปฏิบัติที่ลัดสั้นตรงง่ายทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสทุกอิริยาบถนะ ทุกๆสถานที่นะและทำให้ผลของการกระทำนั้นคืออรหัตผลหรืออนาคามิผลนะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำตถาคตนะแม้จะมีอุปสรรคมีฝนตกนะพวกเราก็มีความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนไม่ย่อท้อนะถือเป็นเครื่องวัดกำลังของความเพียรของพวกเรานะ กับวัดกำลังของศรัทธานะที่เรามีต่อพระศาสดา นะ ก็ขอให้ ข้อปฏิบัติที่เราได้กระทำนะธรรมจริยายะ นะ สมจริยายะกุศลกริยายะและปุญญกริยายะที่เราได้กระทำมาจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ